เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคพลังประชารัฐได้เปิดเวทีปราศรัยใหญ่รอบพิเศษที่จังหวัดสมุทรสาคร ณ ลานวัดยกกระบัตร อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีทีมงานบริหารพรรคพลังประชารัฐ และผู้สมัครสสสี่คนของพรรคพลังประชารัฐเข้าร่วม พร้อมพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตสาม จังหวัดสมุทรสาครราว หนึ่งหมื่น คนค่ะซึ่งครั้งนี้เปิดเวทีโดยนายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์ ประธานยุทธศาสตร์การเมืองพรรคพลังประชารัฐที่ได้ขึ้นกล่าวทักทายพ่อแม่พี่น้องประชาชน โดยย้ำถึงบทบาทของนางสาวจอมขวัญกลับบ้านเกาะ ที่นับเป็นสสหญิงที่แข็งแกร่งที่ต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชน และมีผลงานอย่างเด่นชัด และเชื่อว่าอีกสองผู้สมัครที่ลงสมัครครั้งนี้ก็เป็นพลังสำคัญที่จะทำงานเพื่อชาวสมุทรสาครได้เช่นกัน ต่อด้วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ที่ขึ้นพูดถึงเศรษฐกิจที่ต้องฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนหลังโควิด สิบเก้า คลี่คลายซึ่งสมุทรสาครถือเป็นเป้าสำคัญในการฟื้นฟู เพราะเศรษฐกิจในสมุทรสาครนั้นมีทั้งการเกษตร โรงงาน อุตสาหกรรม และอีกมากมาย ที่เป็นพื้นฐานจำเป็นต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย ตามด้วยนายวิรัต รัตนเศรษฐ์ที่เปิดเวทีด้วยการขับร้องเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ และเรียกสีสันด้วยการเปิดเพลงของพรรคให้ทุกคนได้ร่วมสนุก และสุดเซอร์ไพรส์กับวิดีโอคอลจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่มาทักทายผู้รับฟังการปราศัย และอวยพรให้ชาวสมุทรสาครพบแต่ความสุข พร้อมทั้งขอบคุณทุกคนที่ให้ความเชื่อมั่นในพรรคพลังประชารัฐมาโดยตลอดค่ะ จากนั้นจึงเป็นการแนะนำตัวผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ ได้แก่นายภัสสุริวงศ์ลำดับที่ สามสิบแปด และผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งได้แก่เขตหนึ่งนายวัฒนาแตงมณี เขตสองคือนางสาวปันธรีมั่งมี และเขตสามคือนางสาวจอมขวัญกลับบ้านเกาะ ซึ่งได้หมายเลขหนึ่งยกพรรคปิดท้ายด้วยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอีกหนึ่งบุคคลสำคัญแห่งพรรคพลังประชารัฐ ที่ได้ขึ้นเวทีตอกย้ำความเชื่อมั่นในพรรคพลังประชารัฐ ที่จะก้าวข้ามความขัดแย้ง จะทำให้ประเทศชาติเกิดความรัก ความสามัคคี และจะดูแลพี่น้องประชาชนทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ด้วยนโยบายบัตรประชารัฐ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เบี้ยผู้สูงอายุ สำหรับการปราศัยครั้งนี้เป็นการปราศัยสัญจรครั้งที่ ยี่สิบหก รอบพิเศษที่รวมพลคนพลังประชารัฐมานำเสนอนโยบายดีๆแก่พี่น้องประชาชนชาวสมุทรสาคร ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาหนี้สิน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่พรรคพลังประชารัฐเริ่มไว้ตั้งแต่ปี หกสอง ค่ะ